จบปะ เล่นไหวอ่ะพี่
มีผีด้วยเหรอ
มีมีบอสมีบอสด้วยแหละ
มีบอสด้วยเหรอ
ใช่
อาคูเว้ย
เล่นไฮไลท์มันต้องแมปเล็กๆว่ะพี่
ขวามัวพี่ขวาขวามุมขวา โดดลงมาจ้าเอเลย โดดลงมาดิจ้าเอเลย เข้าไปแล้ว ผมเข้าไป
ก็ทำไมมีบ้านแดงอยู่อันเดียววะ
ผมตายแล้วเมื่อกี้
เราได้ยินเสียงบอสด้วยเฮีย เนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ยพี่ ที่ลัคกี้สเปเชียลครับ
พี่ไม่มีเงินหรอ เอฟสี่ซื้อของ
ผมกำลังไป
พี่พี่
มีมีใครเดินมาบ้าง
ข้างข้างข้างรั้ว ข้างรั้วบ้านแดงครับพี่สามตัว พี่มาวินเข้าหลังนะ ระวัง
โอ้ยที่กูเกือบแห้ง หลังบ้านมาแล้วพี่
พี่บอสขึ้นบ้านพี่
แตกพี่แตกแตก
บอสขึ้นบ้าน
เฮ้ยยี่บอสไอ้สัส ยิงพี่ยิงมัน
อ๋อมีบ้านบ้าน
ยิงมัน มันยิงมัน
บอก
แคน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 
โอ้โหแหก เก็บของผมเลยพี่
บ้านแดงพี่บ้านแดง
ตีบ้านแดงเลยปะ มันอยู่ตึกตึกด้วยไง
บ้านแดงสอง อย่าพึ่งไปนะพี่เชื่อผม ต้องเราหลอกแคนไปเยอะ
พี่ว่าอีสานให้ผมฟังดิ
บอกพงเดเอาบอกเขามาเดี๋ยวคอยบอกให้ฟังอีสาน บอก